สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซโลเดี่ยวนะครับประจำวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก่อนใดนั้นต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับ ชุดทัวร์ของโซโลเดี่ยวเมื่อวานนี้นะครับที่ตัวเน้นพิเศษนะฮะจัดเต็มไปนะฮะทั้งสองคู่นะครับวินไปเลยทั้งสองคู่นะครับส่วนชุดโครงการก็ผิดพลาดนิดหน่อย นะครับก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องของฟีฟ่าเดย์ที่จะเตะกันมากมายในค่ำคืนนี้นะครับขอไปที่คู่นี้ก่อนครับเช้านี้ขอคู่เดียวเลยนะครับเน้นๆนะทีมชาติไทย นะครับวันนี้จะพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับเตะที่สนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับนัดที่แล้วทีมชาติไทยก็ โดนยกเลิกเนี่ยเกมที่เจอกับรัสเซียเพราะว่าพายุเข้ากรุงฮานอย นะครับผมก็ ผลงานนัดที่แล้วของเวียดนามเนี่ยนะแพ้รัสเซียมานะครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับตอนนี้ก็ ranking ฟีฟ่าอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมโดยมีเฮดโค้ชคือคิมซังซิกอ่านะครับนัดเนี่ยเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้วัยสี่สิบเจ็ดเนี่ยอาจจะมีการปรับทับบางตำแหน่งนะครับในลายของอาเหงียนกวงไฮเนี่ยเกมที่แล้วลงมาเป็นตัวสำรองนะครับน่าจะได้เริ่มต้นด้วยการเป็นตัวจริงนะครับโดยวันนี้มีอ่าโดฮุง ดุงนะเหงียนไฮลองเหนียนฮงดุกเหนียนทันบินนะครับแล้วก็อาเกอร์เก๊กไฮและตนตลอดตนดังวันลำนะผู้รักษาประตูก็พร้อมลงเฝ้าเสาเช่นกันนะครับด้านทีมชาติไทยของเรานั้นตอนนี้ ranking ฟีฟ่าอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งของโลกนะครับโค้ชของเราคือมาซาทาระอิชิอิเออ นะครับแล้วก็ เกมที่จะเจอกับรัสเซียเนี่ยต้องยกเลิกเออเลยไม่ได้ไม่ได้เตะกันเลยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนัดนั้นอ่าทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยเราเหลือเพียงอีกแค่เกมเดียวนะครับในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้นะครับอ่านัดนี้อิชิอินั้นนะครับจัดชุดลงสนามนะนำทีมโดยกัปตันทีมวันนี้กัปตันทีมเป็นวีระเทพป้อมพันธ์นะจ๊ะนะครับส่วนแผงหลังได้วางเอดิสดอลเลาะนะครับส่วนแดนหน้าเนี่ยสุพนัท อ่าสุพนัทเหมือนตานะครับลงพร้อมกับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยตอนนี้อยู่อุระวะเรดนะครับ เจ หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นนะครับขณะที่พัตติกกุตัฟสันนะครับหัวออกจากนาราขับเนี่ยทีมในเจลีกสามเนี่ยก็มีลุ้นลงสนามเช่นกันนะครับอ่ะไปดูที่ line up ของทีมชาติไทยก่อนนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมนะครับกองหลังเป็นอันเดสดอลเลาะโจนาธานเข็มดีนิโคลัสมิเคลสันนะครับสัสลักไหประโคนในกองกลางมีวีระเทพป้อมพันธ์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับส่วนหน้าเป็นอนันต์ยอดสังวานและหน้าเป้าเป็นสุพนัทเหมือนตา นะครับอามาดู head to head นะครับรวมทุกรายการเนี่ยหกเกมติดต่อกันนะไทยกับเวียดนามนี่นะครับเสมอไปสี่ นะครับผมแล้วก็เวียดนามยังไม่ชนะเรานะเออเราชนะไปสองครั้ง head to head ดีนะแจ่มมากนะครับแต่นัดเนี่ยเล่นในบ้านเวียดนามผมก็ เสียวๆอยู่เหมือนกัน เออเสียวๆอยู่เหมือนกันว่าเวียดนามเนี่ยกองเชียร์ค่อนข้างจะดุดันเออเราจะไหวหรือเปล่าอ่ะแต่ผมดูจากชุดที่อิชิอิจัดวันนี้ ผมว่า อ่าเขาเรียกว่า new gen ของทีมชาติไทยเนี่ยเล่นดีนะครับแล้วก็มีตัวเจลีกถึงสองคนเออ เขาเรียกว่าศักยภาพวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยทำให้ฟุตบอลไทยเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้ววันเนี้ย เขาเรียกว่าแฮนดิแคปกำแพงเวียดนามเกือบหนึ่งประตู ผมว่าอย่างขี้เหร่เลย เสมออ่าเราจะยันเสมอเวียดนามได้แต่ผมว่าชนะชนะเลย แต่ผมว่ามีประตูเยอะมองที่ สองหนึ่ง สามสอง ผมมองไปขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปที่ทีมชาติไทยได้เลยครับเชียร์ไทยไปให้สุดนะครับทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟุตบอล ช่วงเช้านี้ผมมีคู่เดียวแต่ว่าเน้นๆให้เลยนะครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับทีมชาติไทยใส่ได้เลยนะครับทุกท่านนะครับแล้วเจอเจอกันใหม่ช่วงบ่ายนะนะก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อร่วมมาเป็นสมาชิกสโมสรของโซโล่เดี่ยวนะครับเดี๋ยวแนวทางดีๆเดี๋ยวช่วงบ่ายจัดให้ใหม่นะครับวันนี้สวัสดีเจอกันใหม่ช่วงบ่ายจ้าสวัสดีจ้า